เอาล่ะสวัสดีจ้ะทุกคนเลยยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Jingjai Channel อีกแล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมฟินฟินสบายๆ ไม่มีโฆษณากัน เย้ โอ้โหก็เดี๋ยววันนี้จะเป็นเกมอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้ Pusher 3D ค่ะทุกคน Pusher 3D เออเดี๋ยวปักไว้ เดี๋ยวแบบว่าจะบอกไว้ที่ท้ายชื่อคลิปเลยนะจ๊ะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า กด play เข้าไป ก็นี่น่าจะเป็นเกมที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นผ่านตากันมาแล้วแหละมันเป็นเกมมือถือเกมนึงเนี่ยที่ก็รู้สึกว่าที่ส่วนตัวแบบว่าก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเกมที่ดีเหมือนกันนะคะ ก็แบบเกมมีคุณภาพนะพวกเธอเข้าใจใช่ไหมมันก็มีคุณภาพอยู่แหละ เพราะว่าตัวเนี้ยไม่มีโฆษณาให้ดูหรอกนะ เออ เข้าใจได้อยู่ <laughs> โอ้โห ตอนนี้ก็คือเราดัน โอ้โห นักกล้าม พี่เบิ้มกล้ามโตใจเกเรอันนี้ก็คือจะเป็นครอบครัวที่แบบว่าจะช่วยกันดันนะทุกคนเนอะปะเนี่ย อันนี้ก็คือตัวที่บึ้มบึ้มอยู่ด้านทางขวาของทุกคนนะคะ จะเป็นคุณพ่อของครอบครัว แล้วก็ที่อยู่ตรงกลางก็คือจะเป็นคุณลูกของครอบครัว แล้วก็ทางด้านซ้ายจะเป็นคุณแม่ของครอบครัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาอัพเวลให้แต่ละคนกันดีกว่า มา ไปเล่นต่อเล่นต่อ นี่ก็คือเล่นได้เรื่อยๆ ไม่มีเบื่อ เขาเริ่มเอาตัวเลเวลเยอะมาแข่งกับเราแล้วแหละ ทุกคน Oh my god เดี๋ยวนะ ว้าย Oh my god Oh my god ไม่ต้องใจเย็นๆ อาจจะยังไม่เอาใครมาดันนะคะ จะให้พี่เบิ้มได้โชว์ skill ก่อน เอาคุณแม่มา ตัวนี้ก็คือเป็นแบบว่าครอบครัวที่ยิงธนูทั้งครอบครัว ดันไป ดันไปสู้ๆ โอเคทุกคนโอ้โห ตอนนี้จะมาหนทางไหนก็ไม่รอดแล้ว ได้2,400โห เงินเยอะมาก ตอนนี้ก็คือ เงินเยอะมาก เงินเยอะจริงอะเนี่ยดูดิปลดล็อกทุก skin แล้วค่ะทุกคน นี่เราได้มาหลายเลเวลจนแบบปลดล็อกทุก skin แล้วแหละ เราจะใส่ skin อะไรก็ได้แล้วตอนนี้ เรามาอัพเวลให้ตัวลูกดีกว่า เพราะรู้สึกว่าตัวลูกจะเจอกับตัวอะไรที่แข็งแรงกว่าตลอดเลย โห ยิ่งเราอัพเวลมันก็ยิ่งเอาตัวเลเวลเยอะกว่าเรามาให้อ่ะดูดิ บางทีเลเวลเยอะก็สามารถแพ้ได้เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นทุกคนอย่ามาคิดแล้วว่าแบบเฮ้ยอะไรแบบเออเนี่ย <laughs> จำไม่ได้แล้วว่าตัวเองพูดลงไป โอเคเอาเป็นว่า เดี๋ยวเรามาให้คุณแม่ช่วยดันดีกว่า ชึบ โอ้โหอุ้ยล่วงไปแล้ว เอาตกน้ำอะไร ตกน้ำอะไรแล้วไม่มีวันหรอกนะ โอ้ไปถึงอีกแล้วอู้หู นี่ challenge ก็คือ อย่าแพ้อย่าแพ้ นี่ เราจะอัพเวลไว้ถึงเลเวล40เลยแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยเลิกเล่นไหมไอตัวลูกอะเพราะว่า รู้สึกตัวลูก น่าจะแบบว่าต้องการ อัพเลเวลนิดนึง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาตัวแม่มาช่วยก่อน เดี๋ยวนะ ถ้าตัวแม่ไม่มาช่วยก็คือลูกตาย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเอาตัวพ่อมาช่วยดันดิอ้า โอเค คุณแม่คนเดียวสู้ไม่ไหว เอาน้ามาช่วยด้วยอ้าไม่รอด ไม่รอด ไม่รอด ตกน้ำกันเลยอะ แง่ไม่ได้แหละไม่ได้แล้วแหละ challenge ห้ามแพ้ก็คือ challenge วันนี้ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่ว่าคลิปของเราเนี่ยมันยังแค่3 นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเรายังมีเวลากันอีก ในแบบว่าการอัดคลิปนะ อู้ตัวนี้เขาเลเวลต่ำกว่าเรานิดนึงเองอะทุกคน เดี๋ยวเราจะ ให้ครอบครัวนี้เนี่ยช่วยกันท้าต่อยท้าต่อย ได้ปะโอ้โห ดันไปนิดเดียวเองนักกล้ามสู้ พี่เบิ้มใจเกเรใช่ ใจเกเรจริง คุณสตาร์วิน อะไรน่ะ คุณสตาร์วินอะไรนั่นน่ะ น่าจะเข้าไปดูแล้วบอกว่า นักดันใจเกเรครับอย่างงี้ปะ <laughs> คิดไว้ก่อนนะว่าแบบจะพูดอะไร ถ้าเกิดพูดจริงๆก็คืออุ้ยสุดยอดอ่ะ ไปไปไปลุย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  ตัวแม่มาผสมกันนะ อ้ว ดันไปดันไปสู้ๆอ้ว ไปแล้ว โหไม่แต่นักกล้ามทั้งนั้นเลย โอ้โห ใช้หอกทิ่มแทง หัวใจเธอ อุ้ยตายแล้ว นี่นี่นี่อะเอาตัวลูกเดินมาทางนี้ก่อนเลย เลเวล54เลยเหรอ นายออมมือให้เราบ้างดิเราก็เลเวลน้อยอยู่ เราอย่าเพิ่งแบบว่า ใจร้อนเนาะ เอาตัวลูกมาดันฝั่งนี้บ้างดีกว่า อุ้ยเกือบแล้ว ดันดันดัน ช่วยกันดัน ตอนนี้ก็คือดูไม่ขยับเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็คือแหลกมาก โอเค เดี๋ยวนะเอาตรงนี้มาช่วยดันนิดนึง อุ้ยอันนี้จะโดนผลักกลับแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวอีกฝั่งนึงมันก็ผลักกลับแบบช้าๆไง ก็เลยแบบ ลูกดันไว้ลูกเอาลูกตกน้ำไปแล้วลูกตกน้ำลูกเราตกน้ำไปแล้วทุกคน โอเค โอ้ยดันไปเท่าไหร่ก็ แพ้ มันมาฝั่งนี้มันพยายามมาทุกวิถีทางไม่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 ฉันไม่ตกหรอกนะฉันไม่ยอมตกใกล้ๆหรอกนะดูดิมัน ไม่จบ เกมนี้คือมันไม่จบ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 เด้อ เฮ้ยทุกคนดูดิ โอ้ยเย้ ชนะเหรอ 2007โอ้โหการแข่งขันนี้มันยาวนานจังเลยนะทุกคน นะ โอเคเราจะกดอัพเวลให้ตัวลูก เพราะว่าตอนนี้เรามีเงินเยอะยังไงล่ะ โอ้โห จะเลเวล40แล้วทุกคน อ่ะไปเดินไปเลยตัวลูก โอเคเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้มาดันไว้ตรงนี้ โอ้ยถ่วงไว้ถ่วงไว้ตัวเอาตัวแม่มาช่วยก่อนโอเคตัวพ่อตัวพ่อลูกโดนดันลูกโดนดัน เอาตัวพ่อมาโอ้ยไม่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 ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่โอ้โหตัวแม่โดนผลักตกน้ำอ้าวลูกตกลูกตก ตายแล้วอ้าฮ่าฮ่าฮ่า ไม่ได้เงินเลยอะ อยากได้เงินอะ Storm คุณ Storm ตุ๊ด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 เราได้มาเจอกันสักทีนะ เลเวลเราก็จะใกล้เคียงกันแต่ว่าตัวคุณแม่เขาจะแข็งแรงกว่านิดนึง ก็คือ มันผลักเราอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผลักเราสิ อย่าผลักเรา โอเคเอาตัวนี้เอาตัวลูกมาไว้ตรงนี้นะคะแล้วก็เอาตัวพ่อดันไว้โอเค เลเวลเราไม่ห่างกันมากหรอกนะโหเอาพี่เบิ้มมาเลยเหรอพี่เอาพี่เบิ้มใจเกเรมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคชนะแล้วยูโห ฮ่านี่ก็จะเป็นเกมที่เราต้องลุ้นและเสี่ยงดวงนะคะแล้วก็ต้องคิดว่าเราจะตายไหมอะไรแบบนี้ เราอัพเวลให้ตัวพ่อบ้างดีกว่าตัวพ่อน่าจะได้ใช้มากกว่าตัวลูก ไม่สิแบบว่าน่าจะใช้แล้วได้ประโยชน์กว่าว่างั้นเถอะนะ เลเวลของตัวละครที่เขาให้เรามามันก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับแล้วนะคะ มาดันกระจกให้แตกมาเลยย่า ดันกลับดันกลับโอเคตอนนี้ก็คือตัวพ่อของเราจะต้องไปช่วยลูกๆทั้งสองโอเคผสมกันเป็นตัวแม่โหตอนนี้ก็ดูไม่มีตรงไหนจะชนะได้เลยนะคะไม่มีฝั่งไหนให้จะชนะได้เลยเอาเป็นว่าเอาเจ้าไปฝั่งนั้นเลยไปฝั่งนั้นลูกๆสู้ๆลูกไปตรงกลาง เดี๋ยวพ่อแม่เนี่ยจะดูแลฝั่งนี้ไว้เองโอเค รอดรอดรอดดู เพื่อที่จะได้เงินมากขึ้นนะคะทุกคนเราจะต้องวางตัวอะไรไว้เยอะๆนิดนึงค่ะแบบว่า วางไว้ตรงไหนก็ได้วางเยอะๆอะRunning Man โหชื่อ Running Man นะคะรู้จักเกม Running Man ไหมคะ โอ้ยมันเอาตัวเลเวลเยอะมาให้เราสู้ด้วยอีกแล้วอะทุกคนดูดิ แต่แนะนำนะถ้าเลือกเส้นทางที่มันแบบว่า ยาวๆน่าจะได้ผลเยอะกว่านี่ ไปเลยโกโกลูกโก นึกว่าจะจบแล้วโอ้โหดันต้องมาช่วยกันนานอีกพ่อแม่ลูกลูกด้วยลูกช่วยลูกตกน้ำเดี๋ยวเอาตัวพ่อตัวพ่อตัวพ่อเอาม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 าตัวพ่อแข็งแรงสุดละ โอเคเอาตัวแม่มาด้วยโอ้ ไม่มันพยายามทุกวิถีทางที่มันจะมาหาเรา โอเครอดแล้วเย้ มันพยายามจริงๆทุกวิธีเลยทุกวิธีที่จะมาหาเราให้ได้ เข้ามาโลกจิตเลยน่ากลัวเอ้ยเลเวล40แล้วทุกคน ทีนี้เราก็โอ้โหเลเวล60กว่า60 60 60เฉยๆแหละดูออกเนาะ นี่เราจะแวะมาหาตัวนี้สักนิดสักหน่อยเราจะแวะมาหาการเส้นทางสั้นๆเนี่ยจะต้องการคนช่วยเยอะกว่าเพราะว่าเส้นทางยาวเนี่ยมันจะแบบว่า นะน่าจะรู้กันอยู่แหละโอ้ย โดนผลักหนักมากช่วยด้วยโอ้โหมันแข็งแรงกว่าเราอะ ไม่เป็นไรได้เงินอยู่ได้เงินอยู่เอาเงินมาอัพเวลให้ตัวแม่มั่งตัวแม่น่าสงสารมากตัวแม่เลเวลน้อยกว่าคนอื่นเขาแล้วเนี่ย โอเค เอา อะไรของมันเนี่ย มันมาถึงเร็วมากเลย ฉันไม่ฉลาดเองหรอกนะทุกคนขอโทษนะ เราจะเดินมาทางนี้ ระหว่างที่นายกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ยังไงล่ะ ตุ๊บ มาไปสู้กัน ถ้าแบบยิ่งเราแพ้เท่าไหร่มันก็จะยิ่งเอาตัวเลเวลน้อยๆมาให้เราทุกคน ดี มันเอาตัวเลเวลน้อยกว่าเรามาให้เล่นเลยนะเฮ้ยมันดีอะ มันเล่นเรื่อยๆแหละเล่นอีกประมาณ5รอบแล้วกันอะ เส้นทางยาวๆเราจะมาท้าต่อยกันยังไงล่ะ เลเวลกว่าเรา <laughs> เดี๋ยวทุกคนเห็นตัวนั้นปะเห็นปะเห็นปะแบบมันมีความแบบ ว่า นั่นแหละ <laughs> มันมีความแบบว่าดูดิทุกคนเมื่อกี้ นะ มันขยับได้ ใกล้เคียงมากระหว่างที่ตัวแม่ของอีกฝั่งนึงมันกำลังดันบางอย่างอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาอีกตัวดันไป ลูกช่วยแม่หน่อยโอ้โห ทุยแม่ทำเราตกน้ำว่ะทุกคน เฮ้ยอย่างไรก็ได้เงินนะเนี่ยเฮ้ยได้ตั้งเยอะนะ700กว่าเลยอะ แพ้แต่ก็ได้เงินสุดยอดสุดยอดพอลลี่มันชื่อพอลลี่อะ ไป โจรสลัดจ้า go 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 ดูดิ ทีมเรามันแบบว่า ก็ช่วยดันแหละแต่แบบก็ช่วยดันนิดนึง ย่าเจอนี่หน่อยเป็นไงขนาดนักกล้ามใจเกเรทีมนั้นยังยอมแพ้เลย สุดยอด ใช้เวลาสั้นๆก็เล่นจบเกมได้อีก2รอบอีก2รอบไป go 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 เอาเวลให้ด้วย player 17อ่ะ go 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 ไป ใส่ตรงนี้เลยโอเค มาชุบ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  ระหว่างนี้เราก็จะส่งเด็กน้อยนะคะสุดกล้าหาญของเราไปอีกฝั่งหนึ่งอ้าว ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยได้เงินเฉย อีกไม่กี่รอบแล้วนะคะอีก2รอบแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะคะก็ เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ player 15เมื่อกี้1715 อันนี้15นะ15 15ถ่วงเวลาถ่วงเวลาถ่วงเวลาการดึงกระจกของมัน โอ้โอ้ไม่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 ทางมันยาวอะทางมันยาว แต่มันก็ต้องการคนช่วยดีป่ะ อ้าชนะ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 อุ้ย ช่วยด้วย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 ฉันจะโดนดันตายแล้ว อย่าเพิ่งตกถ่วงเวลาเลยนี่เนี่ย เอาตัวบึ้มบึ้มพลังบึ้มบึ้ม เอื้อ อ้า อ้า มันดันเร็วมากทุกคนโอ้ นักดับเพลิงอะทีมนั้นอะ เออรอบสุดท้ายนะ โอเค เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายไหนดูดิ ดูดิ ดันกันแบบดันกันช้าๆนิดนึง นี่ในที่สุดก็เจอคู่แข่งขันที่แข็งแรงกว่าสักทีเอาตัวพ่อไปช่วยตรงกลางหน่อยเผื่อแบบเผื่อโดนดันกลับอะไรอย่างงี้เออ ชนะแล้วบ๊ายบายนะจ๊ะขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันเด้อขอบคุณที่มาดูด้วยนะเออนั่นแหละฮ่าฮ่า แข็งแกร่งขึ้นแล้ว แข็งแกร่งไม่ใช่แข็งแกร่งเฮ้ย